เมื่อก่อนบังคับเฉพาะผู้สมัคร ก็เขียนมาเพิ่มอีกหน่อยว่า ให้นำระเบียบนี้ใช้บังคับผู้ซึ่งประสงค์ จะสมัครด้วย61เนี่ย เป็นกฎหมายนะครับพอเราอ่านแค่นี้เราก็งงกันเลย เขียน ให้นำไประเบียบที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยครับเงื่อนไขบางเรื่องที่เกิดขึ้น เช่น หรือระเบียบ อันนี้เขียนภาพรวมเลย สิ่งที่เพิ่มเติมจากระเบียบของปี 62 แรก อายุยังไม่ครบ จะครบเรื่องวิธีการหาเสียงก็จะผูกพันท่านเนี่ย ดังนั้น แต่กฎหมาย ในการ จะเดินไป สมัครสสเมื่อปี 61 เนี่ย เป็นกฎหมายดังนั้น เมื่อปี 62 นี้ ก็อาศัยอำนาจ ตามมาตราต่างๆของกฎหมายเลยครับ จะเดินไป สมัคร